สวัสดีค่ะ วันนี้ Mango Zero จะชวนชาวออฟฟิศลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ด้วยการเล่นโยคะกับ เจ็ด ท่าง่ายๆ แก้ปัญหา Office Syndromes ไปเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่การบริหารช่วงแขนและข้อมือกันก่อนค่ะ โดยการประสานมือนะคะไว้ข้างหน้า และค่อยๆยกขึ้นไปข้างบนนะคะ พร้อมกับเงยหน้ามองเพดานด้วยค่ะ เราจะทำทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ครั้งละประมาณ ห้า วินาทีค่ะ แบบนี้ ท่าที่สองนะคะ จะเป็นท่าที่ต่อเนื่องมาจากท่าแรกค่ะ เป็นการบริหารบริเวณช่วงแขนนะคะ โดยการเหยียดแขนสองข้างออกไปข้างๆลำตัวนะคะ เราจะทำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ครั้งละ ห้า วินาทีค่ะ สำหรับท่าที่สามนะคะ เราจะมาบริหารบริเวณข้อมือกันค่ะ โดยการเหยียดแขนออกมาข้างหน้าแล้วดันเข้าหาลำตัวนะคะ ทำประมาณ ห้า ครั้งค่ะ ครั้งละ ห้า วินาที ค่ะ สำหรับท่าที่สี่นะคะ เราจะมาบริหารบริเวณคอกันค่ะ โดยการที่ใช้มือข้างขวาแตะไปที่บริเวณหูข้างซ้าย แล้วค่อยๆกดคอลงนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ จะทำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ครั้งละ ห้า วินาทีเหมือนกันค่ะ ค่ะ สำหรับท่าที่ห้านะคะ เราจะมาบริหารบริเวณสะบักกันค่ะ โดยการตั้งแขนขวาขึ้น แล้วหันข้อมือมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นใช้แขนซ้ายนะคะ ลอดขึ้นมามือประกบกันแบบนี้นะคะ ทำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ครั้งละ ห้า วินาทีค่ะ สำหรับท่าที่หกนะคะ เราจะมาคลายกล้ามเนื้อบริเวณแขนและคอไปพร้อมๆกันค่ะ โดยการเหยียดแขนซ้ายออกมาข้างหน้า แล้วใช้แขนขวานะคะ ล็อกขึ้น จากนั้นเราจะหันหน้าไปคนละฝั่งกับแขนนะคะ ทำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ครั้งละ ห้า วินาทีค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะทำเหมือนกันค่ะ แต่สลับข้างกันนะคะ ค่ะสำหรับท่าสุดท้ายท่าที่เจ็ด เราจะมายืดลำตัวกันค่ะ โดยการกางขาออกเล็กน้อย เอามือเท้าเซลไว้ ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้ยืดตรงขึ้นแนบกับหูค่ะ และค่อยๆเอียงตัวลงค่ะ ทำสลับกันสองข้างนะคะ ประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ครั้งละ ห้า วินาทีค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็น เจ็ด ท่าโยคะง่ายๆที่สามารถทำได้ที่ออฟฟิศ อย่าลืมชวนเพื่อนโต๊ะข้างๆลุกขึ้นมาเอ็กซ์เซอร์ไซส์กันบ้างนะคะ จะได้มีสุขภาพที่ดีกันทุกคนเลย และติดตามชมข่าวสารดีๆกับ Mango Zero ได้อีกสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ